ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานและข้อตกลงในการพัฒนางาน และคณะกรรมการนิเทศ ติดตามการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 9 จุดเน้น ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านหนองกุงคำไฮ ตั้งอยู่เลขที่ 240 หมู่ 7 ตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 103 คน แบ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึง 3 จำนวน 25 คน ระดับประถมศึกษา 78 คน แบ่งเป็นนักเรียนในเขตพื้นที่บริการ 73 คน นอกเขตพื้นที่บริการ 30 คน มีข้าราชการครูจำนวน 7 คน พนักงานราชการ 1 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการร่วม 2 โรงเรียนจำนวน 1 คน และนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูจำนวน 1 คน รวมทั้งหมด 11 คน โดยมีนายสมคิดเตชะ ทำหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกุงคำไฮ ผลการดำเนินงานในรอบ1ปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้ดำเนินงานภายใต้ นห นกฮูกโมเดล น นโยบาย ยึดถือและขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นจากหน่วยงานต้นสังกัด ตลอดจนแนวทางการดำเนินงาน ก กฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้อง ฮูจักความในการบริหารจัดการที่ต้องอาศัยทั้งศาสตร์และศิลป์ ตลอดจนการปฏิบัติตนปฏิบัติหน้าที่ราชการต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงานและภาคีเครือข่ายในระดับต่างๆ ทั้งยังเน้นให้คุณครูรู้จักความและนักเรียนรู้จักความ ก การมีส่วนร่วม บ้าน วัด โรงเรียน และองค์กรหน่วยงานต่างๆ โดยขับเคลื่อนผ่านการพัฒนาตามวงจรเดมมิ่ง Plan Do Check Action ส่งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันมหกรรมวิชาการ ระดับศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาโนนสัง2 ครั้งที่ 70 ได้เป็นตัวแทนจำนวน 11 รายการเพื่อไปแข่งขันระดับเขตพื้นที่การศึกษา ส่งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 70 ได้รับรางวัลเหรียญทอง 4 เหรียญ เหรียญเงิน 1 เหรียญ และเหรียญทองแดง 3 เหรียญ ส่งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันมหกรรมวิชาการ ระดับศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาโนนสัง2 ครั้งที่ 71 ได้เป็นตัวแทนจำนวน 16 รายการ เพื่อไปแข่งขันระดับเขตพื้นที่การศึกษา ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทางวิชาการ ระดับนานาชาติ ผ่านรอบแรก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 วิชาวิทยาศาสตร์ จำนวน 2 คน ได้แก่ เด็กชายภูตะวันโภคาพานิช รางวัลเหรียญทอง และเด็กชายสรัญญพงษ์เตชะ รางวัลเหรียญเงิน ส่งนักเรียนเข้าร่วมการทดสอบตามโครงการประเมินและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ หรือ TDET ประจำปีการศึกษา 2566 ในวันที่ 3 กันยายน ปี 2566 ณ สนามสอบโรงเรียนหนองบัววิทยายน ส่งเสริมครูให้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning ให้กับผู้เรียน เช่น กิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ โดยครูจัดฐานและการแสดงโชว์ให้กับนักเรียนได้มีส่วนร่วมในวันวิทยาศาสตร์ ส่งเสริมนักเรียนเข้ารับการอบรมและพัฒนาตามศักยภาพ และความสนใจตามหน่วยงานองค์กรต่างๆ เช่น เทศบาลตำบลหนองเรือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ พัฒนาคุณลักษณะฮู้จักความของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองกุงคำไฮ โดยใช้เครือข่ายความร่วมมือ ด้านอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ดำเนินงานตามนโยบาย ป้ายชัด ตัดหญ้า ทาสี และเน้นความปลอดภัยสูงสุดในการดูแลนักเรียนและบุคลากร โดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่ายผู้ปกครอง นักเรียนผู้นำชุมชนและชุมชน ระดมทุนการศึกษาให้กับผู้เรียนจากผู้ใหญ่ใจดีจำนวน 23,000 บาท ผลการดำเนินงานตามแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน PA และจุดเน้นที่ 1 นักเรียนสพป.หนองบัวลำภูเขต 1 ฮู้จักความทุกคน นักเรียนสพป.หนองบัวลำภูเขต1 ฮู้จักความทุกคน ข้าพเจ้าจึงกำหนดประเด็นท้าทายดังนี้ การพัฒนาคุณลักษณะฮู้จักความของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองกุงคำไฮ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1โดยใช้เครือข่ายความร่วมมือ โดยคุณลักษณะฮู้จักความของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองกุงคำไฮ ประกอบด้วย 5 ด้าน 31 ตัวบ่งชี้ คุณลักษณะฮู้จักความของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองกุงคำไฮ มีขั้นตอนวิธีการดำเนินการดังต่อไปนี้ วางแผน Plan ผู้บริหารคณะครูและบุคลากร ร่วมกันวางแผนในการกำหนดคุณลักษณะฮู้จักความของนักเรียนร่วมกันกำหนดขั้นตอนวิธีการในการพัฒนาการตรวจสอบ ประเมินผลร่วมกันในชั่วโมง PLC ดำเนินงาน ดู มีวิธีการดำเนินงานคุณลักษณะฮู้จักความของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองกุงคำไฮ นำเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองนักเรียน และดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาโดยการมอบหมายบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ดำเนินงานตรวจสอบ ประเมิน เช็ค ทั้งรายสัปดาห์ รายเดือน และภาคเรียน รวมถึงการสำรวจความพึงพอใจของครู ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเมื่อสิ้นภาคเรียน การปรับปรุงและพัฒนา Action มีการนำเข้าข้อมูลการดำเนินงานกิจกรรมทุกสัปดาห์ในชั่วโมง PLC เพื่อปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมวิธีการในการพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ และสิ้นภาคเรียน ตลอดปีงบประมาณ 2566 โรงเรียนได้พัฒนาคุณลักษณะฮู้จักความของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองกุงคำไฮทั้ง 5 ด้าน 31 ตัวบ่งชี้ดังนี้ ด้านที่ 1 ฮู้จักความต่อตนเอง ตัวบ่งชี้ที่ 1 การแต่งกายถูกต้องตามระเบียบที่โรงเรียนกำหนด ตัวบ่งชี้ที่ 2 รักษาความสะอาดของร่างกาย ตัวบ่งชี้ที่ 3 รักษาความสะอาดของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย บ่งชี้ที่ 4 มีภาวะโภชนาการตามเกณฑ์ ตัวบ่งชี้ที่ 5 ดูแลรักษาสุขภาพช่องปาก ตัวบ่งชี้ที่ 6 มั่นใจและกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม ด้านที่ 2 รู้จักความต่อคุณครู ตัวบ่งชี้ที่ 1 พูดจากับคุณครูด้วยความสุภาพ อ่อนน้อมทั้งต่อหน้าและลับหลัง ตัวบ่งชี้ที่ 2 เมื่อเดินผ่านคุณครู นักเรียนรู้จักสำรวม ตัวบ่งชี้ที่ 3 ยกมือไหว้ ยิ้มง่าย ทักทายคุณครู ตัวบ่งชี้ที่ 4 อาสาช่วยเหลือคุณครูในสถานการณ์ต่างๆ เช่น ช่วยถือของ ช่วยทำงาน ตัวบ่งชี้ที่ 5 ปฏิบัติตนตามระเบียบในห้องเรียนที่กำหนดร่วมกัน ตัวบ่งชี้ที่ 6 ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตัวบ่งชี้ที่ 7 เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณครู ด้านที่ 3 รู้จักความต่อโรงเรียน ตัวบ่งชี้ที่ 1 รับผิดชอบเขตพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย ตัวบ่งชี้ที่ 2 รู้จักรักษาไม่ทำลายและทรัพย์สินของโรงเรียน ตัวบ่งชี้ที่ 3 มีส่วนร่วมและเข้าร่วมกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น ตัวบ่งชี้ที่ 4 รักษาหรือสร้างชื่อเสียงให้กับทางโรงเรียน ตัวบ่งชี้ที่ 5 เคารพและปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน ตัวบ่งชี้ที่ 6 เป็นแบบอย่างที่ดี ด้านที่ 4 รู้จักความต่อครอบครัว ตัวบ่งชี้ที่ 1 ช่วยเหลืองานครอบครัวอย่างน้อย 1 อย่างต่อวัน ตัวบ่งชี้ที่ 2 เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งสอนของผู้ปกครอง ตัวบ่งชี้ที่ 3 พูดจาสุภาพอ่อนน้อมต่อบุคคลในครอบครัว ตัวบ่งชี้ที่ 4 ใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดหรือเหมาะสมตามสภาพฐานะของครอบครัว ตัวบ่งชี้ที่ 5 ขออนุญาตผู้ปกครองเสมอเมื่อเดินทางออกจากบ้านไปทำธุระส่วนตัวหรือภารกิจอื่นๆ ตัวบ่งชี้ที่ 6 มีสัมมาคารวะรู้จักไหว้ ด้านที่ 5 รู้จักความต่อ 3 สถาบันหลัก ตัวบ่งชี้ที่ 1 ยืนตรงเคารพธงชาติเมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติไทย ตัวบ่งชี้ที่ 2 ร้องเพลงชาติไทยได้ถูกต้อง ตัวบ่งชี้ที่ 3 ปฏิบัติตามข้อกฎหมาย ตัวบ่งชี้ที่ 4 ร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางสถาบันพระมหากษัตริย์ ตัวบ่งชี้ที่ 5 สวดมนต์ไหว้พระหรือปฏิบัติศาสนกิจที่ตนนับถือเป็นประจำ ตัวบ่งชี้ที่ 6 ร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาหรือศาสนาที่นับถือ ผู้เรียนมีคุณลักษณะรู้จักความผ่านเกณฑ์ร้อยละ 100 ผู้ปกครอง ครู และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและชุมชน มีความพึงพอใจต่อการพัฒนาคุณลักษณะรู้จักความ โดยเฉลี่ยอยู่ในเกณฑ์ระดับพึงพอใจมากที่สุด